จังหวัดร้อยเอ็ดได้น้อมนำโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ได้เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ ตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และเมื่อพ้นโทษออกสู่โลกภายนอกแล้ว สามารถนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ ไม่เป็นภาระของสังคม อีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญที่จะนำพาประเทศชาติพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืน
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนให้ข้อแนะนำให้คำปรึกษาหารือกับบรรดาเกษตรกรที่สนใจนะครับ ซึ่งเราสนับสนุนเต็มที่เรือนจำจังหวัดเนี่ยได้มีการจัดหลักสูตรอบรมโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับนำเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จเขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจมากเลยที่จะทำในเรื่องของเกษตรในรูปแบบพอเพียงเนี่ยก็ดูแล้วก็เป็นชีวิตที่เรียกว่าเรียบง่ายมีความสุขอยู่บนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
และนี่คือบุคคลตัวอย่างที่พลิกชีวิตตนเองด้วยโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง นายก่อเกียรติแก้วนาคูณจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ผมเป็น ผู้ต้องขังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับท่านได้ให้โอกาสผมโดยพระราชทานอภัยโทษให้ ซึ่งในส่วนนี้ผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ท่านได้มอบโอกาสเพียงน้อยนิดที่ผมเห็นอยู่ มันแทบไม่มี ความหวังใดๆอยู่ในนั้นแต่ท่านให้ผมได้ออกมาพิสูจน์ในสิ่งที่ ผมทำผิดพลาดไปเพื่อออกมาแก้ไขจะพิสูจน์ตนเองโดยใช้ความรู้จากโคกหนองนาที่ท่านได้มอบให้เพื่อเป็นอาวุธในการต่อสู้กับตนเองเพราะผมได้ยึดหลักในโคกหนองนานั้นได้อบรมศาสตร์แห่งพระราชาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และหลักทฤษฎีโคกหนองนาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนำมาสืบสานต่อยอด อย่างเต็มรูปแบบแต่สิ่งสำคัญเหล่านี้จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆถ้าเกิดเราไม่สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็งให้เกิดจากใจของเราเองซึ่งท่านได้จุดไฟตรงนั้นให้ผมลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมก็เลยตั้งใจจะทำตรงนี้สำเร็จตามที่มันควรเป็นให้ได้ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลานานผมก็ยืนยันว่าผมจะทำโคกหนองนานี้ไปเรื่อยๆจนประสบความสำเร็จ ให้ได้ครับ